วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับ ทำแอนิเมชันนะคะอย่างง่าย เริ่มแรกให้นักเรียนเข้ามาโปรแกรมเลย Photoshop ของเรา แล้วก็ ไปที่ไฟล์ Open File เข้ามาเอารูปหารูปเอารูปอะไรดี ครูก็จะเอารูป การ์ตูนนี้แล้วกัน ได้มาแล้ว แล้วทีเนี้ยมันมี background อยู่ใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะตัด background ออก แต่ก่อนจะตัดเดี๋ยวครูจะไป new ขึ้นมาก่อน ครูเอาเป็น photo แล้วกันนะคะ photo background white โอเค มาแล้ว ครูก็จะไป ใช้เครื่องมือ Magnetic Lasso Tool แล้วกัน เอาแบบอย่างไวเลยชุบชุบ ค่อยๆตัดมาเลยตามเส้นนะคะ เดี๋ยวมันก็จะดูดเอง เห็นไหม พอถึงจุดสุดท้ายมันจะมีจุดกลมๆ เห็นไหม เราก็คลิกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เกิดเส้นประนะ หลังจากนั้นให้เราใช้เครื่องมือคำว่า move tool นะคะ เพื่อ นำภาพนี้ลงไปใน หน้าแผ่นงานของเรา หลังจากนั้นเราก็ ปรับขนาดได้เลย ปรับขนาดอักษร ถ้าของใครยังไม่มีจุดๆสี่เหลี่ยมแบบนี้รอบนักเรียนกด Ctrl T นะคะขึ้นมา ต่อจากนั้นให้นักเรียนขยายภาพ กด Shift แล้วก็คลิกค้างไว้ขยาย ก็เลื่อนให้มัน พอใจอ่ะว่าจะเอาแบบนี้นะคะ พอหลังจากนั้นเราจะเห็นขึ้นมาละ layer หนึ่งละ ต่อไปนักเรียนก็ กด Ctrl J เพื่อที่จะ copy layer เอาเดี๋ยวกด Enter ก่อนปึ๊บนะคะ หลังจากนั้นกด Ctrl J เห็นไหม จะเกิด layer ขึ้นมานะคะ กดอีกหนึ่งครั้ง Ctrl J เห็นไหม เป็น copy layer กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ จะเป็น copy layer พอหลังจากนั้นนักเรียน ก็จะเป็นขั้นตอนการที่เราจะทำให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ หรือแอนิเมชันนะคะ ก็ไปที่ Windows แล้วก็เลือกคำว่า Timeline นะ แต่นี้มีอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นข้างล่างนะคะ จะมี Timeline ขึ้นอยู่ในด้านล่าง แล้วตรงนี้จะเขียนว่าพอคลิกดูมันจะมี create video timeline กับ create frame นะคะนักเรียนเลือก create frame animation นะ แล้วก็เลือก create ปึ๊บ เห็นไหมจะเกิดเฟรมขึ้นมา1เฟรมนะคะ นักเรียนก็ปิดตา ปิดตา ปิดตาไว้ก่อน ให้มันเหลือ layer 1อันเดียวนะคะ ต่อไปเราจะ copy frame ก็คือนี่เลย เห็นที่ลักษณะใกล้ๆถังขยะเห็นไหมลูก แล้วก็เป็น ลักษณะเหมือนกระดาษแล้วก็พับขึ้นไปนักเรียนคลิกเลย เห็นไหมแล้วก็ เราจะเกิดเฟรมที่2แล้วใช่ป่ะพอหลังจากนั้นให้นักเรียนเนี่ย มา เปิดตา layer ถัดไปนะ โดยปิด layer 1เปิดตา layer 1 copy แล้วก็ คลิกแล้วก็ขยับ นี่ จะให้มันไปอยู่ทางไหนอ่ะอันนี้คือไปซ้ายก่อนนะ ต่อไป enter พอหลังจากนั้นจะ copy frame อีกนักเรียนก็คลิกค่ะข้างๆถังขยะเห็นไหมduplicate select frame นะคะขึ้นมา แล้วก็ ปิดตา อันนี้แล้วก็เปิดตาอันถัดไปจะให้เอียงไปทางไหนล่ะ ต่อไปเสร็จแล้วนะ ต่อไปโอ้เดี๋ยว enter enter ปึ๊บ แล้วก็ copy ขึ้นมาอีกอันหนึ่งต่อไปอันนี้ครูก็จะ ใช้อันนี้นะคะ เปิดตา copy layer 1 copy 3 นะคะ อันนี้คุณจะให้มันขยายนักเรียน นักเรียนก็กด shift ค้างไว้แล้วก็ให้มันขยายนะ ปุ๊บ ปุ๊บนะ นี่ แล้วก็ enter ถ้าเราพอใจเราก็ enter นะ แล้วพอหลังจากนั้นเห็นไหมข้างล่างเนี่ย มันจะมี ตัว play แล้วก็เห็นไหม play animation นักเรียนลองเอาเมาส์ไปชี้ดู ว่าต่อไปอะไร อันนี้ select next frame นะคะอ่ะลองกด play ดู อันนี้มันไวไปแล้วทีเดียวหยุดใช่ป่ะ ถ้าเกิดเราจะไม่ให้ ถ้าจะให้มันเล่นไปเรื่อยๆนักเรียนดูนะคะ กดตรงนี้เลย มันจะมี once แปลว่าครั้งเดียวใช่ป่ะ three times สามครั้ง แล้วก็นักเรียนก็ติ๊กคำว่า forever มันก็จะไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้มันไวไปทำยังไง ก็ นี่เลย select ใช่ป่ะ จะเอาเท่าไหร่ สักประมาณ 0.2 ก็ได้แต่ละอันนะ 0.2 แล้วก็ลองกด play ดู พอใจไหม โอเคไหม ถ้าโอเคแล้ว พอใจแล้ว นักเรียนก็ไปที่ save นะคะ ไปที่ไฟล์ หลังจากนั้นไปหาคำว่า save for web หรือว่านักเรียนจะใช้คีย์ลัดก็ได้ Control Shift Alternate Shift Control แล้วก็ S นะคะ เดี๋ยวครูคลิกไปตรงนี้นะ save for web เราจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานักเรียนจะ ตั้งชื่อไหมถ้าไม่ตั้งก็ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นามสกุลจะให้เป็นนามสกุลอะไร ก็คือให้เป็น GIF นะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็กด save ได้เลย แล้วก็จะถามว่าไปจะ เอาไปไว้ที่ไหนชื่ออะไรก่อนผมก็เป็น animation น่ารัก โอเค แล้วก็กด save นะปุ๊บ save ก็จะไปเปิดดูนะคะ แอนิเมชันน่ารัก นี่นะคะ มาแล้ว โอเค